สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านเป็ด ตำบลเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาแล้วครับผมเสี่ยนนท์
แต่ละปากลำบนแบบแม่รอสีเหลืองของแม่ ซื้อไว้นะบ่
หนูน่ะปล่อยก่อนแม่
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันจะใส่ที่มันจะแซ่บแม่ค่ะอันร้านก๋วยเตี๋ยวปอกๆแม่ค่ะก็สวยเด้แม่เสียวออกให้แม่
แม่ย่านมันปวดแขนหนู
สีคือเป็นตะวันแท้
หวานอยู่ล่ะ
แม่หนูจะไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำหนาลอยแห้ง
แอบน้ำข้างนอก
ชิมก่อน
โอ้เวทีติดไฟแล้วล่ะตัวนี้ มื้อนี้แล้วไว มาเด้อพี่น้องมื้อแลงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อแลงนะครับ อาจจะเล่นก่อนเวลาสามทุ่ม เพราะว่าเราเลิกตีสี่นะครับ คืนนี้ ที่บ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ ถือคุถือเสื้อผ้ากำลังสิไปหาอาบน้ำครับผม <coughs> บรรยากาศ หน้างานตอนนี้ครับร้านค้าก็หลายแล้วนะครับ พี่น้อง ร้านอาหาร มีตลาดพร้อมนะครับผม ขายผักขายหญ้าขายแนวกินหลายๆอย่างนะครับ วันนี้มีร้านค้าเยอะอยู่นะครับ ผมหน้างาน ร้านเสื้อผ้าก็มีนะพี่น้อง นี่ ตอนนี้ผมยังบ่ทราบราคาบัตรหน้างานนะครับ ว่า จักบาทจักบาทนะครับ ผม เพิ่นบ่ทันได้ติดไว้นะครับ งานวันนี้อยู่หน้าตลาดเลยนะครับผม อยู่ข้างหนอง หนองใหญ่ๆนะครับ น่าจะชื่อว่าหนองเป็ดนะครับพี่น้อง หรือว่าอยู่ อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องกับวัดนะครับ อยู่ใกล้ๆกันกับวัดแหละพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาอาบน้ำอยู่ที่วัดนะครับ <coughs>
เอาใจเงิน เอาดอก
นี่ไงมี outdoor ด้วย ว่าเพิ่นปิดประตูไว้หรือเปล่า หรือว่ามันเต็ม ว้าสุนัขบิ๊ก มาแบบอ้วน
แม่น่ะรถไฟทาง แม่เขาไปเอาด้วยอันผิดโนด
น้ำบ่ไหลก็สิได้อาบเบิ่งเบิ่ง มาแบบอ้วน สมก็เป็นหมาวัดอีหลีเนาะมึงเนาะ อือฮึ
แม่
แม่เขาห้องนี่ล่ะ
แม่มึงมันเอาซ้อนเนี่ย
ปากเขาก็จะตั้งไว้หนู
มันคืออซอแท้ หูจักกันมาเนี่ย
มันอ้วน
แม่แม่ เอ้ยมัน บ่ได้โตเบ้าเด้อค่ะ บ่ได้โตเบ้าเด้อ มึงมันเห็น เออไปหุ่นมึง มึงที่ละ
อือฮึ
แม่เบิ่ง แม่เบิ่งน่ารัก
ไปไปแม่ เออ มามาหม่นดีแท้หมอนี่แหม บักหมีขาว ชื่ออะไรเนี่ยหึ ไปแล้ว
น้ำแหม่ ไหลแต่มัน ไหลแต่หมอง
ย่างย่าง ตอนนี้ก็อาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม น้ำมันก็ไหลอยู่เดะล่ะไผว่าบ่ไหล ไหลเล็กๆ
แต่เราไม่อาบของจนทางนะ
น้ำก็ไหลอยู่ไหลเล็กๆ เพราะว่ามันเปิดพร้อมกันหลายก๊อกมั้งมันก็เลยเป็นแบบนี้
ไหลแล้วก็หยุดไหลแล้วก็หยุด ป่วยออกมันต้นเลยตัวนี้ นี่ล่ะ
นอนเด้บาดนี้ ออกมาเลาะผู้เดียวโลดเด้อ สินอน
มันยิ่งไปเขา
ชวนแม่ออกมาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เราข่อยยังนอนบ่
จักชั่วโมงหนึ่งก็คือสิไคแหน่อยู่ตอนนี้ แต่ว่างหั้นสิหลับอีหลี แต่ว่าพออาบน้ำแล้วชื่นขึ้นจักหน่อย
มันสิกินหยังกินหยังก็แสบไปเบิด แสบไส้
บ่แซ่บจั่งใดกินอั่นก๋วยเตี๋ยวปรุงจนน้ำแหล่ใส่บักพริกว่าซั้น มันก็เผ็ดแหล้วเนาะ คนกำลังเข้าแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้ ตอนนี้หกโมงนะครับผม หกโมงเย็นพอดี หกโมงแลง คนกำลังสิมาครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงนี้นะครับผมที่บ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น มื้ออื่นเราไปไสวะ มื้ออื่นเราไปไส
หนองบัวลำภู
หนองบัวอีกล่ะ ไกลอยู่บ่
ร้อยกว่าโล
พอดี
ร้อยยี่สิบนี่ละมั้ง
เอาละครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันคืนนี้ครับ <coughs>
นอนอย่าไก่เถอะบ่ได้นอน
ใส่ส่องเบิ่งคนจักหน่อยก่อนมาหลายแล้วบ่ ยังไม่เท่าไหร่ของตามาปูสาดประมาณสิบผืน